Money Channel.
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคุยครบเครื่องเรื่องตลาดทุนกับก.ล.ต.ครับเรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับวันนี้ครับแน่นอนว่าเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะครับหลายคนดูรายการของเราแล้วก็มีคำถามครับว่าหากว่าสนใจที่จะลงทุนเนี่ยจะไปหาความรู้หาข้อมูลจากไหนได้บ้างวันนี้เรามีเรื่องราวของสองสาวนะครับที่มีปัญหาคล้ายๆกับคุณผู้ชมหลายคนก็คืออยากจะลงทุนแล้วก็อยากที่จะรู้ว่าเขาจะสามารถไปหาข้อมูลการลงทุนได้จากไหนนะครับลองไปติดตามเรื่องราวของเธอกันครับ
ช่วงเนี้ยดอกเบี้ยเงินฝากต่ำต่ำเราอะเริ่มสนใจจะนำเงินไปลงทุนอย่างอื่นบ้างละ เห็นเพื่อนๆเขาลงทุนในหุ้นกัน บางคนก็ลงทุนในกองทุนรวมได้ผลตอบแทนดีทีเดียวนะ ก็เลยอยากลองบ้างอะ
อืมแต่เห็นเขาว่ากันว่าการลงทุนในตลาดทุนอย่างหุ้นหรือกองทุนรวมเนี่ยนะต้องศึกษาข้อมูลเยอะเหมือนกันนะเพราะถ้าเราไม่เข้าใจผลตอบแทนที่ได้มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ
อืมแล้วเราจะเริ่มยังไงดีอะ
น้องครับ ไม่ยากหรอกครับสำหรับคน in trend อย่างพวกเรา เพราะว่าตอนนี้ทางสำนักงานก.ล.ต.เขาได้จัดทำเว็บไซต์ความรู้สำหรับผู้ลงทุน ซึ่งจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนทั้งหมดอย่างครบครันเลยนะครับ ไว้ในที่เดียวกันเลยครับ เว็บไซต์นี้เหมาะทั้งสำหรับผู้ลงทุนมือใหม่ และผู้ลงทุนที่ลงทุนในตลาดทุนอยู่แล้วครับ สำหรับผู้ลงทุนมือใหม่อาจเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนการลงทุน ซึ่งจะมีเกมการวางแผนลงทุนให้เราทดลองเล่น เกมนี้จะทำให้เราได้รู้ว่าเราเป็นผู้ลงทุนแบบไหน รับความเสี่ยงได้ขนาดไหน และพอร์ตการลงทุนของเราควรเป็นแบบไหน จึงจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายการลงทุนที่เหมาะสมกับความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของตัวเรา
โอ้โห เกมวางแผนการลงทุนในเว็บไซต์ของก.ล.ต.เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่เอะแล้วถ้าเราจะลงทุนในเว็บไซต์มีข้อมูลอะไรให้เราศึกษาบ้างไหมคะ
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่าในเว็บไซต์ความรู้ผู้ลงทุนของก.ล.ต.เขามีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการลงทุนอย่างครบครันจริงๆ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอดูเคชั่น เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เราเลือกว่าเราอยากจะรู้ข้อมูลอะไรบ้าง เมื่อครู่นี้เราได้วางแผนการลงทุนไปแล้วกับเมนู ศูนย์หนึ่ง ต่อไปเราก็จะไปกันที่เมนู ศูนย์สอง นะครับ ทางเลือกในการลงทุนในนี้จะบอกให้เราทราบว่าสินค้าการลงทุนในตลาดทุนนั้นมีอะไรบ้าง รวมถึงประเภทลักษณะของสินค้าแต่ละอย่างเป็นอย่างไร มีความเสี่ยงอะไรบ้าง เรียกว่ารวบรวมกันไว้ละเอียดทีเดียว ที่สำคัญยังมีลิงก์แหล่งข้อมูลต่างๆ ให้ศึกษาเพิ่มเติมได้อีกด้วย คราวนี้พอเรารู้จักการวางแผนการลงทุนและสินค้าในตลาดทุนกันแล้วนะครับ ก็มาถึงคำถามสำคัญเมื่อสักครู่ที่น้อง
อากุ๊กค่ะ
โอเค น้องกุ๊กถามไว้นะครับว่าเราจะเริ่มลงทุนอย่างไร มานี่เลยครับ เมนู ศูนย์สาม ช่องทางในการลงทุน ในนี้จะบอกเราเลยครับว่าขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกในการลงทุนจะต้องทำอย่างไรบ้าง เปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ที่ไหน เลือกประเภทอย่างไร เลือกโบรกเกอร์อย่างไร จะสั่งซื้อขายหุ้นด้วยวิธีใด มีตัวช่วยหรือมีเคล็ดลับในการลงทุนอะไรบ้าง ซึ่งจะบอกรายละเอียดของทุกช่องทางการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ตราสารหนี้ สัญญาซื้อขายล่วงหน้า กองทุนรวม และช่องทางการลงทุนอื่นๆอีกด้วยครับ อยากรู้ว่าจะเริ่มลงทุนอย่างไร ต้องคลิกเข้าไปดูที่เมนู ศูนย์สาม นี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอ ในเมนูถัดไปคือเมนู ศูนย์สี่ สิทธิ์ของผู้ลงทุน จะบอกให้เราทราบว่าเมื่อเราลงทุนไปแล้ว เราจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ในการเป็นผู้ลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนในหุ้น หุ้นกู้ หรือเป็นผู้ถือหน่วยลงทุนในกองทุนรวม ซึ่งสิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทุนทั้งนั้นเลยครับ คราวนี้น้องกุ๊กแล้วก็น้อง
น้องแพรค่ะ
โอเคครับ คราวนี้น้องกุ๊กแล้วก็น้องแพรพอจะเห็นหนทางในการเข้าถึงข้อมูลของการลงทุนกันแล้วใช่ไหมครับ
อืมแจ่มเลยค่ะ
รู้สึกสะดวกสบายมากเลยค่ะแค่ไม่กี่คลิกเนี่ยก็ได้ความรู้ครอบคลุมแล้วก็ครบถ้วนนะคะอ่านจบแล้วเนี่ยสงสัยจะเป็นเจ้าแม่ตลาดทุนได้เลยละค่ะ
หืมเธอไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แค่ไม่ให้เจ็บตัวแล้วก็ได้ผลตอบแทนคุ้มค่าก็โอแล้วล่ะ เออคุณคะ
พี่โอ๊ตครับ
อ่ะค่ะ แล้วในตลาดทุนน่ะเขามีเรื่องตุกติกกลโกงอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับน้องกุ๊กน้องแพร เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่าง มีขาวก็ต้องมีดำ มีมืดก็ต้องมีสว่าง มีคนดีก็ย่อมต้องมีคนไม่ดีครับ ในตลาดทุนเราก็เช่นกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีปัญหาถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองแล้วก็ระมัดระวังครับ แต่อย่างไรก็ตามในเว็บไซต์ความรู้ผู้ลงทุนของก.ล.ต.ก็จะมีข้อมูลเรื่องนี้ให้กับเราอยู่แล้วครับ อ่ะนี่ครับเมนู ศูนย์ห้า Investor Alert ในนี้จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการกับผู้กระทำผิดในตลาดทุน รวมถึงรูปแบบกลโกงต่างๆในตลาดทุน ให้เราได้ศึกษาไว้เป็นอุทาหรณ์ เช่น บริษัทที่ไม่ได้รับอนุญาตที่จะชอบมาชักชวนให้ลงทุน และยังรวมไปถึงวิธีการป้องกันตนเองจากการถูกหลอกเหล่านั้นด้วยครับ
อุ๊ยแล้วถ้าเราเจอคนพวกเนี้ยเราจะต้องทำยังไงเหรอคะ
น้องแพรไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ทางสำนักงานก.ล.ต.เขาก็คอยเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าพวกเราเองช่วยกันเป็นหูเป็นตาได้อีกแรงก็จะยิ่งดีครับ โดยเฉพาะนะครับ ถ้าใครบังเอิญไปพบเห็นเบาะแสการกระทำผิดเหล่านี้ ก็สามารถเข้าไปที่นี่ได้เลยครับ เมนู ศูนย์เจ็ด สอบถามและร้องเรียน ที่นี่จะบอกวิธีร้องเรียนและช่องทางต่างๆ ให้เราส่งเรื่องไปยังก.ล.ต.หรือจะส่งผ่านอินเทอร์เน็ตไปโดยตรงเลยก็ได้นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ด้วยนะครับ
โอ้โห เว็บอะไรคะเนี่ย ครบเครื่องครบครันไปหมดเลย เออว่าแต่เขาเก็บตังค์หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่คิดเงินครับฟรีครับน้องกุ๊ก คลิกกี่ทีก็ฟรีตลอดครับ
หุยดีจริงๆเลยอะค่ะแต่ว่าขอถามมีคำถามหนึ่งนะคะว่าไอเมนูศูนย์หกเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ
พี่ว่าแล้วว่าพวกเราต้องอยากรู้ อันนี้เมนู ศูนย์หก เป็นมุมให้ความรู้กับผู้ลงทุน รวบรวมบทความและเรื่องราวความรู้การลงทุนผ่านสื่อต่างๆ ที่ก.ล.ต.ได้จัดทำขึ้นมาไว้ที่นี่ เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ อ้อขอแถมอีกนิดก็ได้นะครับ ในเว็บไซต์ให้ความรู้ผู้ลงทุนของก.ล.ต.
เรายังสามารถลิงก์ไปดูข้อมูลอื่นๆ ที่ช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างถูกต้องยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เช่นนี่เลย หนังสือชี้ชวนต่างๆ เมื่ออยากลงทุนในหุ้น ไอ พี โอ หรือกองทุนรวม หรือจะเป็นหนี้แบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หรือแบบแสดงรายการข้อมูลประจำปี หรือจะเป็นอันนี้ครับแบบ ห้าสิบเก้าขีดสอง แบบรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือครองหลักทรัพย์ของผู้บริหาร อีกอันนึงนะครับ หลายๆคนไม่รู้ว่าจะไปหาจากที่ไหน ก็งบการเงินของบริษัทจดทะเบียนต่างๆไงล่ะครับ ก็จะมาลิงก์รวมอยู่ที่นี่แล้ว รวมถึงรายงานประจำปีของบริษัทด้วย อ้อ เกือบลืมไป นอกจากนี้ยังมีลิงก์ไปยังหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในตลาดทุนด้วย เช่นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย
โอ้โห ครบเครื่องครบถ้วนอย่างเงี้ยต้องบอกต่อแล้วล่ะเธอ
อืมอ่ะนี่ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปบอกเพื่อนทุกคนเลยนะ
ฉันจัดการให้
พี่บอกแล้วว่าจะต้องชอบ
คุณผู้ชมครับผลตอบแทนกับความเสี่ยงนั้นเป็นของคู่กันนะครับแต่ถ้าหากว่าการลงทุนนั้นมีพื้นฐานข้อมูลและความรู้ก็น่าจะช่วยจำกัดความเสี่ยงนะครับรวมทั้งเพิ่มโอกาสของอัตราผลตอบแทนให้ได้มากขึ้นด้วยครับถ้าหากคุณผู้ชมนะครับยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นศึกษาหาข้อมูลที่ไหนนะครับก็ลองคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานก.ล.ต.นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอดูเคชั่น นะครับน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการหาข้อมูลความรู้ส่วนคุณผู้ชมนะครับที่เป็นนักลงทุนมือเก๋าอยู่แล้วอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันครับในช่วงหน้าครับยังคงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนนะครับใครที่สงสัยกับคำว่า อี ที เอฟ นั้นคืออะไรและเราใช้ได้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับช่วงหน้ามีคำตอบให้แน่นอนครับ